โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft EP ที่ 23 แล้วนะครับ ทุกคนปรบมือ โอเค EP นี้เดี๋ยวผมหาพวกสัตว์มาเพิ่มดีกว่านะ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องมาผสมไอ้พวกเค้กกับคุกกี้ก่อนนะ
Okay.
เดี๋ยวผมขอเก็บเมล็ดโกโก้แป๊บหนึ่งตั้งแต่ปลูกมาผมยังไม่ได้กินเลยอะ นี่ พอเปล่าไม่รู้ ตีไว้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เมล็ดโกโก้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะผสมเป็นคุกกี้นะครับ คุกกี้เสี่ยงทายนะครับพี่น้อง สัก 56 อันพอ ว้าว ในที่สุดผมก็ได้กินคุกกี้แล้วนะ ต่อไปนะครับคุณผู้ชมผมจะไปตักนมวัวนะฮะ เพื่อที่จะทำเค้กนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมถังนะครับ
Okay.
รู้สึกว่าจะต้องมีไข่ด้วยนะ นี่เราได้นะครับนมวัวนะครับ หลังจากที่ผมตักนมวัวเสร็จเนี่ย ผมก็จะไปผสมเป็นเค้กนะครับไข่อยู่ไหน นี่เลย ผมว่าแล้วไม่มีผิดว่าผมมีไข่ แล้วเราก็มาหาเค้กกัน นี่ไงเค้ก เอ้าอะไรไม่พอวะ อ๋อ น้ำตาลนะครับ เอ้ย เราก็ลืมน้ำตาลซะด้วยไงโอเคไม่เป็นไรครับ ไม่มีน้ำตาลไม่เป็นไร เดี๋ยวเราผสมเป็นน้ำตาลแทนแล้วกันนะ นี่
Okay.
64 อันนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ เซตนี้จะเป็นเซตที่เราจะทำเค้กกัน นะ ได้กี่อันวะ ได้อันเดียวโธ่โอ้โหเค้กได้อันเดียวเองอะอ๋อ นม 3 ถังได้แค่เค้กก้อนเดียวนะครับ จากนั้นผมก็กินไอ้คุกกี้นะ โอ้แซ่บๆเลยครับ เพิ่มตั้ง1ช่องเนี่ย ก่อนอื่นนะครับ ผมจะต้องไปหาตัวหมาน้ำก่อนนะ ตัวหมาน้ำนี่น่าจะหายากที่สุดละ ก่อนอื่นเราก็ต้องนอนก่อนครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ โอเคอันดับแรกนะครับ ผมจะต้องไปหาต้นไม้ที่มีดอกไม้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางหาต้นไม้ที่มีดอกไม้นะ สีชมพู ไม่ใช่ต้นไอ้แบบนี้นะ ไม่ใช่ต้นแบบนี้นะ ที่มันเป็นต้นไม้สีเขียวแบบเนี้ย แล้วก็มีดอกไม้เนี่ย จังหวะนี้ผมผ่านทั้งป่าดงดิบนะครับ ทั้งทะเลสาบ ทั้งทะเลทรายที่แห้งแล้งชิบหายเลยครับ จังหวะนี้ กูต้องมาคอยสังเกตต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย ว่าต้นไหนมีดอกเนี่ย ต้นนี้แปลกๆเหมือนจะมีดอก ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าอาจจะยังนะ ในระหว่างทางผมก็ซัดคุกกี้จนเหลือ 29 อันแล้วฮะตอนนี้ ผมเดินกลางแดดจ้านะครับ ผมร้อนชิบหายเลย ผมก็เลยต้องมาว่ายน้ำเล่นนะครับ และในที่สุดผมก็เจอจนได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมลืมอัดคลิปนะครับ ผมก็เลยต้องมา อัดช่วงนี้แทน ซึ่งช่วงนี้เป็นอะไรที่เชี่ยชิบหาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมโดน creeper ระเบิด
มึงใครเนี่ยไอโอ๊ต
ใคร
ฮะ
ฮะ
ไอโอ๊ต
ไอโอ๊ต
โอ๊ตไหนมึงวะโอ๊ตเด็กวัด
โอ๊ตไหน เป็นเด็กวัด
แล้วก็ตกลงไปนะครับคุณผู้ชม แตกหนึ่งนะครับสวยพี่สวยโอเคครับและนี่ก็คือของที่ผมเตรียมเพื่อที่จะไปลงอีกรอบนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ตุยแล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปที่ปากถ้ำเลยนะโอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะนี่นะครับที่ว่าผมลืมอัดก่อนหน้านี้นี่ผมสังเกตจากใบไม้นะเพราะว่ามันคล้ายๆกับที่ผมหาเลยผมก็มองดูรอบๆมันก็มีตรงนี้เหมือนกันแล้วผมเดินดูสำรวจรอบๆนี่ครับผมเจอกับถ้ำนะครับ
Okay.
ถ้ำที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ไปตุยนะครับจังหวะนี้ผมก็ได้แล้วนะโอ้โหกว่าจะหาเจอกว่าจะได้ตัวหนึ่งนี่แบบโอ้โหโคตรนานอ่ะโอ้โหผมหาอย่างนานอ่ะลูกพี่เอ้ยตัวนี้ตัวสีน้ำตาลนะเดี๋ยวผมจะเดินออกห่างๆเพื่อให้มันสปอนนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วนะนี่ผมก็มีทั้งหมด4ตัวนะที่ผมจับมาได้นะครับตัวแรกก็จะเป็นสีน้ำตาลตัวที่2ก็จะเป็นสีเหลืองตัวที่3กับตัวที่4นะครับจะเป็นตัวสีชมพูไป ได้เวลาฮีโร่แล้วครับจังหวะนี้ ผมจะควบม้ากลับเลยนะโอ้ระหว่างทางผมขอแวะสักแป๊บหนึ่งละกันต้นไม้อ้วนๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปปลูกที่บ้านสักหน่อยนะโอเคครับตอนนี้เราก็ฟาร์มมานานแล้วนะดูท่อนไม้โอ๊กดำ กับต้นไม้52ต้นน่าจะได้แล้วนะเอาเป็นว่ากลับกันเลยดีกว่าเคลุยกันต่อกับบ้านกันครับ มาถึงบ้านแล้วรู้สึกคอแห้งจังเลยอ่ะ งั้นขอกินแตงโมแซ่บๆแล้วกัน ไปกันต่อในเมื่อเราได้ตัวหมาน้ำมาแล้วนะครับพี่น้อง เราก็จะไปสร้างนะครับไม่รู้จะสร้างที่ไหนดีต้องสร้างเป็นตู้กระจกด้วยแล้วก็ใส่น้ำด้วยตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเอาไหม ตรงนี้ก็อาจจะดีนะ เดี๋ยวผมขอไปเก็บของก่อนนะเพราะว่าของเยอะเกิน โอเคครับต่อไปเราจะมาสร้างตู้หมาน้ำกันนะก่อนหน้านี้ผมสร้างไปแล้วแต่ผมลืมอัดนะครับอันนี้คือของทั้งหมดนะดินอันนี้ก็คือสำหรับต่อขึ้นไปนะครับเอาไว้ต่อเฉยๆมาครับเรามาเริ่มกันดีกว่าแค่ข้างบนนะส่วนข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับโอเคครับก่อนอื่นเราเตรียมตัวนี้มาเราจะสร้างเหมือนกับไอ้ตัวนี้เลยนะสร้างอย่างนี้นะ1 2 3แล้วก็เว้น1บล็อกนะครับแล้วก็1 2 3ให้มันหันหน้าออกนะ ต่อไปนะครับเราจะเตรียมทรายนะครับ1 2 3อย่างนี้เลยต่อไปนะครับเราจะเตรียมแผ่นป้าย นี่กดชิปวางเลยครับ วางครบ6แล้วนะ ต่อไปครับเราจะเตรียม ตัวนี้นะ บันไดทำให้มันเป็นเหมือนรูปหัวใจ แล้วเราก็คลิก จะเอาหัวใจคว่ำก็ได้หัวใจเอียงก็ได้แล้วแต่คนดูนะ นี่ของผมจะเป็นหัวใจตั้งอย่างนี้นะครับ ก็วางไปเลย นี่ ต่อไปนะครับจะเป็นแผ่นป้ายนะครับ เรากดชิปนะครับวางนะครับอย่ากดตรง ไอ้กรอบรูปนะกดข้างนอกครับ นี่ เราไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยนะ นี่ถ้าสมมติเราเฮ้ยทำไมวางไม่ได้นี่เพราะคุณไปกดโดนกรอบรูป ในรูปนะครับ นี่ นายต้องกดข้างนอกนะครับคุณผู้ชม ต้องกดข้างนอกนี้นะห้ามกดในกรอบรูปนะ นี่กดข้างนอกปึ๊บ นี่ประมาณนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นตัว หน้าต่างนะ วางไปเลยครับ3ชั้นครับ ต่อไปฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็วางเหมือนกันเลยนะแล้วก็ทำการปิดเลยครับ
นี่วางออกมาจะเป็นอย่างนี้นะ
โอเคอันนี้ก็จะได้โครงแล้วนะตอนนี้ต่อไปนะครับจะเป็นการวางกระจกนะกดชิปวางครับสำหรับกล่อง ตรงหน้าต่างก็เหมือนกันนะ นี่เราวางอย่างนี้เลย จริงๆอ่ะตัวกระจกนะครับผมอยากให้เตรียมเผื่อ เราต้องออกอย่างเงี้ย เว้นไว้สักบล็อกหนึ่งแล้วกันต่อไปนะครับเราจะมาปล่อยตัวไอ้ตัวเนี้ยชื่ออะไรหมาน้ำ นี่แล้วเราก็เอาถังน้ำครับ ถังที่มีน้ำนะ วางเลยครับ ใส่น้ำ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอามาอีก3ถังนะแป๊บหนึ่ง เราก็ใช้บล็อกดินในการต่อขึ้นนะ1 2 3ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการ ปิด กระจกนะครับเพื่อไม่ให้มันออกมา นี่เราปิดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกระโดดขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็วางตัวหญ้าทะเลนะครับนี่วางใส่ทรายเลยสเต็ปถัดไปนะครับเราจะเตรียม2ชิ้นนี้นะแผ่นไม้8อันกับบันไดนะครับเราจะวางตรงนี้นะเราไม่วางตรงนี้นะ1 2 3ทั้งสองข้างครับเหมือนกันครับ1 2 3แล้วก็วางขึ้น2บล็อกนะ1 2แล้วก็ปิดด้วยบันไดครับ กดตรงด้านบนนะคลิกขวานะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับง่ายใช่ไหมส่วนบล็อกที่เราไปหามาได้นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะเอาไปตกแต่งก็ได้นะแต่ผมทำแบบขั้นตอนสั้นๆให้ดูว่าสร้างตู้หมาน้ำนะครับสร้างยังไงพอสร้างเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ครับสไตล์มินิมอลต่อไปก็ปักทอสเพื่อเพิ่มความสว่างไสวนะครับปักรอบๆก็ได้นะแล้วแต่เลยนะ ส่วนตัวผมอยากปักรอบๆเพราะว่ามันจะได้แบบสว่างไสวนะครับ นี่เท่ปะด้านหน้ากับด้านหลังก็คล้ายๆกันนะ สามารถดูได้ทั้งสองฝั่งนะครับอย่าเผลอเปิดนี่ล่ะทอดหายหมดเลยนะน้ำไหลอ่ะ <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะว่ายไปว่ายมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้คลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะ และสุดท้ายและท้ายสุดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคุณผู้ชม ว่าอยากให้ทำอะไรต่อไป พิมพ์ข้อความกันเข้ามา เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้เองสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ